คุณสมบัติหรือคุณลักษณะของหัวหน้าหรือผู้นำที่ดีเนี่ยใครควรเป็นคนกำหนด คนที่เป็นผู้ตามต่างหากที่ควรเป็นคนกำหนดว่าลักษณะของผู้นำที่เขาต้องการคืออะไร สวัสดีครับ ผมป๊อปอภิวุฒิกับรายการ Executive Partner นะครับ วันนี้มี Research ใหม่ๆ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมว่า Research นี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ทำโดยบริษัทวิจัยยักษ์ใหญ่ของโลกชื่อ Gallup นะครับ Gallup ทำการวิจัยเพราะว่าเขามีคำถามแรกที่ตั้งขึ้นมาว่าคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของหัวหน้าหรือผู้นำที่ดีเนี่ย ใครควรเป็นคนกำหนดใช่ไหมครับ หลายๆองค์กรก็จะกำหนดจากผู้บริหารเองใช่ไหมครับ หรือบางองค์กรก็ให้ เอช อาร์ เป็นผู้กำหนดว่านี่คือคุณลักษณะของผู้บริหารที่ดี คุณลักษณะของ leader ที่ดีขององค์กร แต่ Gallup บอกว่าจริงๆแล้ว คนที่เป็นผู้ตามต่างหากที่ควรเป็นคนกำหนดว่าลักษณะของผู้นำที่เขาต้องการคืออะไรนะครับ Gallup ก็เลยไปทำงานวิจัยขึ้นมา ซึ่งงานวิจัยเนี้ย เขาทำเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อด้วย สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือว่าช่วงต้นๆปีที่ผ่านมา แล้วก็เพิ่งมาเอาข้อมูลมาเปิดเผย แล้วก็เอามาเหมือนกับ เล่าขานกันนะครับ สิ่งที่เขาไปทำก็คือว่าเขาไปทำงานวิจัยเนี่ยโดยการเก็บข้อมูลจากผู้ใหญ่ ก็คือไม่ได้เฉพาะคนที่ทำงานในองค์กรนะครับ ก็คือผู้ใหญ่ ประมาณสัก สามหมื่น คนจาก ห้าสิบสอง ประเทศโดยมีวิธีการเก็บข้อมูลตามทางสถิติเนี่ยเขาก็เหมือนกับเคลมว่าถ้าดูตามสถิติด้วยวิธีการสุ่มตัวอย่างเนี่ย ตัวอย่าง สามหมื่น ตัวอย่างที่เขาไปเก็บมาเนี่ยก็สามารถจะเทียบได้กับการไปทำงานวิจัยเก็บข้อมูลเท่ากับประมาณสัก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ทั่วโลก ที่ represent จี ดี พี ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเป็นว่าวิธีการเก็บข้อมูลของเขา เขาเคลมว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือก็แล้วกันนะครับ จาก สามหมื่น กลุ่มตัวอย่าง แต่ว่าเทียบเท่ากับประชากรส่วนใหญ่ของโลก สิ่งที่เขาไปถามครับ น่าสนใจมากเลยคือเขาไปถามแค่สองข้อง่ายๆเลย คำถามข้อที่หนึ่งก็คือเขาไปถามว่า ใครคือผู้นำที่สร้างพลังบวกให้กับคุณนะครับ ก็ให้คนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยตอบมานะครับ หรือว่าตอบสัมภาษณ์ก็ตอบมานะครับ ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นหัวหน้าเป็นใครนักการเมืองอะไรก็ตอบมาอะไรก็ได้นะครับ อันที่สองก็คือไปถามว่าแล้วเขาเหล่านั้นน่ะ ทำอะไรนะครับ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังบวกขอสามคำนะ และสิ่งที่เขาเอามาเผยแพร่ก็น่าสนใจ และที่สำคัญคือเขามาทำรีเสิร์ชนี้ในเมืองไทยด้วยนะครับ มีข้อมูลที่อยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับ คำตอบแรกก็คือว่าใครคือผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างพลังเชิงบวกให้กับคุณ พบว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าคนในครอบครัว อ่าอันนี้ก็อาจจะไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เป็นแรงบันดาลใจเป็น role model นะ แต่พอถัดลงมาครับ อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่า หัวหน้าโดยตรงก็คือ manager ของเขานะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า นอกจากคนในครอบครัว คนที่มีอิทธิพลต่อพนักงานมากที่สุดคือหัวหน้าโดยตรงนะครับ และถัดลงมาจึงค่อยเป็นผู้บริหารในองค์กร เมื่อกี้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นหัวหน้าโดยตรงนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้บริหารในองค์กร ก็แปลว่าถ้าเทียบระหว่างผู้บริหารระดับสูงในองค์กรกับหัวหน้าที่อยู่ติดกับเขาอ่ะ หัวหน้าที่อยู่ติดกับเขามีอิทธิพลต่อเขา มีการมีความสามารถในการส่งพลังบวกหรือพลังลบให้กับพนักงานได้มากเลยใช่ไหมครับ งั้นก็จะเป็นการเน้นย้ำว่าหัวหน้าโดยตรงมีผลต่อพนักงานมากๆนะครับ เราก็มักจะได้ยินคำที่พูดอยู่เสมอๆว่าพนักงานจำนวนหนึ่งเข้าทำงานเพราะองค์กรแต่ลาออกเพราะหัวหน้าใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าพฤติกรรมของหัวหน้ามีผลต่อพฤติกรรมและความผูกพันของลูกน้อง คราวนี้คำถามต่อไปก็คือเขาก็ไปถามว่าแล้วคนพวกเนี้ยที่คุณรู้สึกว่าเขามีอิทธิพลต่อชีวิตคุณเขาสร้างพลังบวกให้กับชีวิตคุณน่ะ เขาทำอะไรนะครับที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีพลังบวกขอสามคำแล้วเขาจำกัดแค่สามคำนะก็คือต้องตอบให้ครบสามคำแล้วเขาก็เอาไอ้สามคำของคน สามหมื่น คนน่ะมาจัดกลุ่มแล้วก็มารวมกัน พบว่ามันรวมออกมาได้เนี่ยมีแค่สี่เรื่องเท่านั้นเอง ไม่ใช่ความก้าวหน้าไม่ใช่เงิน แต่มันคือสี่เรื่องนะอันที่หนึ่งผมขออนุญาตใช้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมแปลให้เป็นภาษาไทยนะ อันที่หนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันสร้างพลังบวกให้กับชีวิตสร้าง สร้างแบบความรู้สึกดีๆให้กับชีวิตของเขา คือ hope ครับ hope คืออะไรบ้างถ้าพูดถึงในบริบทการทำงานนะ ก็คือการที่มีวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายที่มันชัดเจนแล้วก็ฟังดูน่าสนใจ inspiring อันที่สองของ hope ก็คือว่า ความหวังที่จะทำให้เขาถ้าทำงานที่นี่มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงทางการเงินมีสถานภาพที่ดีขึ้นและอันที่สามของ hope ก็คือว่าการมีโอกาสเติบโตเรียนรู้และประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าคนทุกคนเนี่ยแล้วและอันเนี้ยเหมือนกันทุกประเทศเลยนะก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องของความหวังเรื่องของอนาคตเรื่องของความที่แบบมี มีเป้าหมายบางอย่างนะครับ แล้วเราจะพบว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่เคยไปมองพวกนี้เลยนะ แต่ทุกวันนี้ คนทำงานยุคใหม่ๆ สนใจ Purpose ขององค์กร สนใจวัตถุประสงค์ สนใจ vision ขององค์กร มากกว่าจะแค่หางานทำแต่เขาอยากรู้ว่ามาทำงานที่นี่เขาจะมีประโยชน์อะไรองค์กรฝันอะไร เขาจะได้ contribute อะไรนะครับ อันที่ หนึ่ง คือ hope อันที่สองรองลงมาคือ trust ครับ ก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจ ภายใต้ของ trust มีอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับหนึ่งก็คือว่า คนคาดหวังการสื่อสารตรงไปตรงมา การเข้าถึงง่ายของหัวหน้าใช่ไหมครับสองก็คือความร่วมมือร่วมใจการทำงานเป็นทีม แล้วก็การถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ เรื่องที่ สาม ครับ ก็คือเมื่อกี้ hope อันที่ สอง trust ใช่ไหมครับ อันที่ สาม คือ compassion ครับ compassion ก็คือความเอาใจใส่ดูแล ความสนใจในสารทุกข์สุขดิบ ความรู้สึกว่าเรามีการช่วยเหลือสนับสนุนฮีลใจกันนะครับ เห็นอกเห็นใจกัน และเรื่องสุดท้ายอันที่ สี่ ครับ ก็คือ stability stability ก็คือความมั่นคง ความมั่นคงที่นี้หมายถึงความมั่นคงขององค์กร ความมั่นคงของความที่แบบเขารู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรไม่ถูกต้องก็จะมีการร่วมกันรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่า ทำผิดแล้วชิ่งหนีเลย นะครับ แล้วก็เรื่องของ psychological safety ก็คือว่าความรู้สึกว่าที่นี่ปลอดภัย อันนี้ก็จะไปรวมอยู่ในความมั่นคงด้วยนะครับ ว่าคนก็จะรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยพูดได้มันจะไม่ได้มีปัญหาต่อแบบเสถียรภาพของผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอ Gallup ไปทำงานวิจัยพบว่าคนในโลกนี้มีความต้องการเหมือนเหมือนกันเลยนะ มากน้อยต่างกันนิดเดียวเลย รวมทั้งประเทศไทยด้วย สี่ อย่างก็คือ หนึ่ง hope สอง trust สาม คือ compassion แล้วก็ สี่ ก็คือ stability นะครับ คราวนี้ถ้าลงรายละเอียดลงไปเนี่ย เขาก็จะพบว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ย หวังว่าอยากจะได้ hope จากผู้นำองค์กร แต่อยากจะได้ trust จากหัวหน้าโดยตรง แปลว่าอะไร แปลว่า hope เนี่ยก็คือวิสัยทัศน์พันธกิจฝัน หรือว่าเป้าหมายในอนาคตที่เขาจะเข้ามาในส่วนหนึ่งขององค์กรเขาอยากได้ยินได้ฟังจากผู้บริหารระดับสูง ขององค์กร ผู้บริหารที่เป็น หัวหน้าใหญ่ขององค์กรเป็น ซี อี โอ หรือว่าเป็น C level ใช่ไหมครับ เขาไม่ได้คาดหวังที่จะได้ยินสิ่งนี้จากหัวหน้าโดยตรง แต่สิ่งที่เขาคาดหวังจากหัวหน้าโดยตรงคือ trust ที่มีต่อกัน และอย่าลืมว่า trust คืออะไร คือ ความ ไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหมครับ ความที่แบบเข้าถึงได้ง่ายนะ ความที่เขาสามารถที่จะ rely on หัวหน้าได้นะหัวหน้าพร้อมให้ความสนับสนุน support เขานะครับ ถัดไปนะมันก็มีตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าแล้วของคนไทยเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าดูตามชาร์ตที่ขึ้นนี้ก็จะเห็นได้ว่าของคนไทยก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นนะครับในส่วนของเรียงตามลำดับก็เช่นเดียวกันก็คือ หนึ่ง hope สอง trust สาม compassion แล้วก็ สี่ ก็คือ stability นะ คราวนี้ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ hope กับ trust เนี่ยมันเป็นส่วนที่แบบมีน้ำหนักเยอะมากเลยเขาก็พยายามเอา hope กับ trust เนี่ย ลองไปใส่ตัวอื่นเพิ่มขึ้นเช่นเอา hope กับ trust แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนที่มันเป็น compassion แล้วก็เอา hope กับ trust แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนที่มันเป็น stability อะไรเงี้ยเพื่อจะหาว่าความสัมพันธ์อะไรเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นเขาก็จะเอาไปดูว่าแล้วในแต่ละช่วงอายุเนี่ย คนมันต้องการ hope กับ trust ต่างกันไหมนะครับอันนี้น่าสนใจถ้าดูบนภาพก็จะเห็นได้ว่า คนคือทางซ้ายมือเนี่ย จะเป็นอายุใช่ไหมครับก็จะพบว่าคนที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ก็ต้องถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะ ให้ความสำคัญกับ hope มากกว่าคนที่เป็นคนรุ่นเก่านะครับเพราะว่าไปทางขวามือก็จะเป็นคนที่มีอายุมากขึ้นแล้วนะครับคนที่มีอายุมากขึ้นอาจจะไม่ได้สนใจมากนักว่าองค์กรมีฝันยังไงกับวิสัยทัศน์เป็นยังไงองค์กรจะไปไหน mission ขององค์กร Purpose ขององค์กรคืออะไรแต่คนรุ่นใหม่ต้องการมากนะครับเราก็จะเห็นได้จากกราฟนะ ในขณะที่ trust เนี่ย คนรุ่นใหม่อาจจะต้องการ trust น้อยกว่าคนรุ่นเก่างั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคนรุ่นเก่ายังคงให้ value กับความไว้เนื้อเชื่อใจการที่อยู่ด้วยกันแล้วถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับพึ่งพิงกันอยู่เป็นหมู่คณะด้วยกันนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายได้ว่าหากเราจะมี generation gap ต่อกันเนี่ย สิ่งที่คนรุ่นใหม่คาดหวังกับสิ่งที่คนรุ่นเก่าคาดหวังเนี่ยมันต่างกัน คนรุ่นเก่าอาจจะไม่ได้คิดว่าการที่ต้องไปพูดถึง purpose ขององค์กรการที่ต้องไปพูดถึงวิสัยทัศน์หรือความฝันจะเป็นสิ่งสำคัญแต่เราจะพบว่าคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปทั้งหมดเนี่ยและถามว่าในฐานะหัวหน้าเราควรทำยังไงนะครับถ้าเรารู้จาก survey เหล่านี้นะ Gallup ก็แนะนำสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือว่าหัวหน้าก็ต้องรู้ก่อนว่า need ของ ผู้ตามหรือ need ของพนักงานเนี่ยคืออะไรก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับว่ามันก็มีสี่ตัวใช่ไหมอันที่สองก็ต้องรู้ตัวเองด้วยก็คือรู้เขาก่อนแล้วก็รู้เราแปลว่าเราก็ต้องรู้ว่าแล้วเราอ่ะ มีอะไรที่แบบให้ได้หรือให้ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีแบบ มีความสามารถในการที่จะ บอกวิสัยทัศน์หรือว่าให้ hope ต่างๆ ในขณะที่บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการสร้าง trust ใช่ไหมครับ ดังนั้นนอกจากรู้เขาว่าเขาต้องการอะไรก็ต้องรู้เราว่าตอนนี้เราสามารถให้อะไรได้ให้อะไรไม่ได้ และเราตรงไหนเป็นจุดแข็งของเราตรงไหนเป็นจุดอ่อนของเรา และสุดท้ายอันที่สามก็คือว่าเราก็ต้องรู้บทบาทของเราด้วยว่าบทบาทหรือหน้าที่ที่เราจะทำคืออะไร และคำว่าบทบาทหน้าที่ผมก็ขออนุญาตเสริมแล้วกันนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นหัวหน้า ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหาร เราก็ต้องรู้ว่าบทบาทหน้าที่ของเราอ่ะมันมีอะไรบ้างนะ ก็ขออนุญาตใช้ Impact Model ของ Slingshot ที่ทำ Research มาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะครับ Impact เนี่ยบอกว่าหากเราจะเป็นหัวหน้าที่ดี เราต้องมีคุณลักษณะ หก ประการ ย่อเป็น ไอ เอ็ม พี เอ ซี ที นะ ก้อนที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่มองไกลแล้วก็คิดเก่ง แปลว่าเราต้องเห็นว่าอะไรมันกำลังจะเปลี่ยนไป แล้วเราต้องสามารถคิดได้ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนไปนั้นน่ะมันจะมีประโยชน์อะไรกับเรา พอมองไกลคิดเก่งเสร็จปุ๊บ อันที่สองก็คือเราก็ต้องสามารถรวบรวมไพร่พลไปกับเราได้ก็คือตัว M นะ เพราะว่าถ้าเรามองไกลคิดเก่งแล้วเราทำอยู่คนเดียวอ่ะ มันก็อาจจะแบบมี Impact น้อย แต่ถ้าเราสามารถที่จะรวบรวมไพร่พลไปกับเราได้ Impact มันก็จะมากขึ้นคราวนี้อันที่สามก็คือการที่ไพร่พลจะไปกับเราอ่ะเขาก็ต้องมีความเชื่อต้องมีความ trust ในตัวของเราด้วยใช่ไหมครับ ก็คือตัว P พอได้ตัว P เสร็จปุ๊บเมื่อคนมารวมกัน ก็จะเป็นตัว A ก็คือว่าเราก็ต้องสามารถบริหารความหลากหลายได้ดี เพราะว่าทีมที่ดีคือทีมที่หลากหลาย ทีมที่เหมือนกันทั้งหมดอ่ะมันคือทีมที่ไม่ดีอะครับ เพราะว่ามันก็จะ combine สิ่งที่มันเป็นจุดแข็ง แล้วก็ combine สิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนคราวนี้พอคนมันมารวมกันได้คือเป็นตัว A เนี่ย ถ้าเรารวมกันนานๆ ความสัมพันธ์เริ่มลึกซึ้งขึ้น มันก็จะเริ่มมีความเกรงอกเกรงใจ ตัว C มันก็จะไม่เกิดขึ้นก็คือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เพราะว่าบางทีการตัดสินใจบางอย่างมันก็อาจจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ หากเราอยู่ร่วมกันนานๆ ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีความสำคัญมากขึ้นละ งั้นหัวหน้าหลายๆคนพออยู่ด้วยกันนานๆ ก็จะเริ่มลังเลที่จะตัดสินใจอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ แล้วก็ตัว T ตัวสุดท้ายก็คือว่าถ้าเราทำทุกอย่างได้ดีเลยนะ แต่เรา play safe เราไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ในที่สุดมันก็จะไม่เติบโตอย่างยั่งยืน เพราะนั้นตัวสุดท้ายก็คือทำยังไงที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นอยู่เสมอ แล้วก็เรียนรู้มันอย่างต่อเนื่องเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะนั้นถ้าเรารู้ว่าในฐานะหัวหน้าเรามีบทบาทอะไรบ้างที่ต้องทำ และเรารู้ว่าสิ่งที่พนักงานต้องการคืออะไร สิ่งที่พนักงานต้องการไม่ใช่การเติบโตไม่ใช่เงิน แต่คือ hope ใช่ไหมครับ คือ trust คือ compassion แล้วก็คือ stability นะครับ ต้องการความหวัง ต้องการความไว้วางใจ ต้องการความเห็นอกเห็นใจความแคร์ที่มีต่อกัน และต้องการความมั่นคงปลอดภัยในการทำงานในการใช้ชีวิตในที่ทำงานครับนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างน้อยก็ไปประยุกต์ใช้กับการบริหารทีมของเรานะครับ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในข่าวต่อๆไป